สวัสดีค่ะ วันนี้ มาดามออสซี่เสนอก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรอยุธยานะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือนี่ เนื้อเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน นะคะต้มเอ็นเปื่อยแล้วนะคะนี่เอ็นเปื่อยมากเลย มีเอ็นแล้วก็มีเนื้อติดมันนะคะ เนื้อติดมัน นี่ค่ะเอ็น นี่ค่ะเนื้อติดมันกับเอ็นค่ะ คือต้มใส่ผักชี มันไม่มีเป็นรากผักชีก็เลยใส่ต้นไปเลย1 กำเลย แล้วเราก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมดองสองหัวนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมดอง2 หัว แล้วก็ดูว่าใส่อะไรอีกนี่ค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดค่ะน้ำตาลกรวด2 ก้อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูอีกว่ามีอะไรอีก น้ำตาลกรวด2 ก้อน แล้วก็จะมีผง ก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พอดีเอาใส่กล่องไว้ละผงก๋วยเตี๋ยวใส่ผงก๋วยเตี๋ยวใส่ในช้อนนี้ ก็กินได้3 คนค่ะ3 คน เปื่อยหมดทุกอย่างแล้วค่ะแค่ตอนนี้ก็แค่รอกินค่ะ เดี๋ยวดูกันต่อไปอีกนะคะว่ามีอะไรอีก นะคะ นี่ก็จะมีนี่ค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ1 ถุง แล้วก็ นี่ลูกชิ้น เห็ดหอมค่ะลูกชิ้นเห็ดหอม นี่ค่ะ เด้งดึงๆค่ะนี่ดูเครื่องปรุงแต่ใส่ไม่ได้ใส่เส้น ไม่ได้ใส่เส้น ก๋วยเตี๋ยวนะคะจะใส่เส้นบุกเดี๋ยวเอามาโชว์นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ต้มน้ำให้ ที่จริงอะ เนื้อตุ๋นไว้แต่เมื่อวานนะใส่หม้อแรงดันไว้มันเปื่อยดีเปื่อยมากด้วยแล้วก็ วันนี้ก็เพิ่งไปตลาดมาก็ไปได้ ลูกชิ้นเนื้อ หนึ่งแพ็คนี้ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็ลูกชิ้น หมูแบบเด้งนะคะหมูเด้งใส่เห็ดหอม ค่ะ หมูยิ้มมาเลยค่ะแล้วก็ เส้นก็เป็นเส้น คอนยัดนะคะเส้นบุกค่ะ เส้นบุก นี่ค่ะ เส้นบุกเส้นคอนยักค่ะ มีสองแบบ นี้แบบเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อันนี้แบบเส้นใหญ่แบบเส้น เส้นใหญ่แต่ว่าเล็ก ประมาณเส้นกลางค่ะ นี่ค่ะ มีสองแบบ อันนี้จะไม่มี อะไรนะ ไม่มีแป้งนะคะ เพราะว่าเส้นบุกทำมาจากหัวบุกค่ะ โอเคนะคะ เรามาดูต่อไปว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือผักกวางตุ้งค่ะ หั่นผักกวางตุ้ง หั่นเล็กๆเลยนะมันค่อยอร่อย กินง่ายค่ะ มี celery ด้วยนะคะ celery ก็อยู่หลังบ้านเลย นี่ค่ะ ใส่กล่องนี้ไว้เนาะ จะได้กินง่ายๆเนาะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปเก็บ celery กันค่ะไป นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ ต้น celery ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ สักสองก้านก็พอ อีกก้านหนึ่งก็ได้ นี่ค่ะ สามก้านนี่ก็พอแล้วนะ นี่ค่ะทำน้ำส้มสายชูด้วย น้ำพริก น้ำส้มสายชู เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยต้องเป็นใส่น้ำพริกเนาะเพื่อน นี่ค่ะ แช่ไว้นิดนึง โอเคค่ะ นี่มะนาว ใครชอบมะนาว แล้วก็ celery แล้วก็มะนาวก็นี่ก็กวางตุ้งค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ รอรับประทาน มาค่ะ มาต่อกัน อันนี้คอนยัดเส้นบุกค่ะ เส้นบุกล้างน้ำก่อนนะคะ ค่อยมาลวก เพราะว่าเส้นบุกเขาจะ มันจะเหม็นค่ะเหม็นไม่รู้เหม็นอะไรเพราะว่า เหมือนมีเขามีน้ำยาอะไรสักอย่าง ที่มันทำให้ เส้นบุก มันอยู่ตัวประมาณนี้ค่ะเราก็ไม่รู้เนาะเราไม่รู้สูตรเขาหรอกรู้แต่กินอร่อยแล้วก็ ไม่มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ โอเคเนาะ นี่ค่ะแล้วก็พี่ก็จะใส่ผักลงไปเลยเพราะว่าเนื้อต้มต่างหากเนาะเพื่อนๆต้มลวกอันนี้ลวกค่ะลวก คือเราไม่เอาลงลวกในน้ำก๋วยเตี๋ยว มันจะทำให้น้ำก๋วยเตี๋ยว ขมเผื่อผักมันขมนะคะ เราก็จะแยกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเปิดไฟแรงนิดนึง หม้อเล็กไปค่ะ แต่ก็ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไง พ่อใหญ่ยังไม่ลงมาลูกสาวก็ยังไม่เลิกงานค่ะ สาวเลิกงาน 4:30 ก็ให้เขาทำแต่น้ำซุปให้เขาละเราก็ ทำอันนี้กินของเราคนเดียว โอ้ยลืมกระเทียมเจียวค่ะเพื่อนๆจ้าลืมกระเทียมเจียวใส่ต้องได้กระเทียมต้องได้เจียวกระเทียมเองแล้วค่ะแป๊บนึงค่ะ เจียวกระเทียมต่อนะคะ พอดีกระเทียมเจียวหมดค่ะ เจียวเองค่ะ นี่ค่ะ ปั่น แต่ไม่รู้จะยังไงมันยังเย็นๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็โอเคเนาะเยอะเลยค่ะเพราะว่า ลองดูว่าทำไว้แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ถนัดซ้ายนะคะเพื่อนๆจะ เกะกะนิดนึง เนาะไฟอ่อนๆเคี่ยวกระเทียม เคี่ยวกระเทียมก่อนมันจะได้ก๋วยเตี๋ยวจะได้อร่อยเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวนะคะแต่ว่า ยาวเราได้สาระเนาะนี่ค่ะ เจียวกระเทียม ดูว่าจะเจียวออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กระเทียมจีนค่ะ ตั้งเยอะเห็นไหมคะ ปั่นเมื่อกี้เต็มเกือบเต็มนี่ค่ะ เคี่ยวออกมาก็เหลือแค่นี้นิดเดียวค่ะ แต่น่าจะพอแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะปิดแก๊สปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ ให้มันร้อนให้มันระอุอยู่ใน กระทะเนาะเพื่อนๆเราก็ค่อยคนมันหน่อย ค่อยคนมันนิดนึง ก็น่าจะกรอบแล้วนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ยังไงก็ยังติดตาม กลับมาดูคลิปที่มาดามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เราอยู่ต่างแดนเนาะเราก็ ต้องทำกินเองค่ะไม่เหมือนอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยเดินไปสั่งร้านกิน มันง่ายแต่ที่นี่ ถ้าร้านก็ต้องเข้าไปในเมือง เข้าไปในเมือง โอ้เสียเวลามากค่ะ ก็วันไหนที่เราค่อยเข้าไปค่อยได้ไปกินแล้วกันวันไหนที่เรา เนี่ยเราก็ทำเองอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะคะ นี่ค่ะต้ม น้ำซุปค่ะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไปแล้ว ใส่ลูกชิ้นเข้าไป โอเค มาค่ะต่อค่ะนี่กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวที่เจียวไว้เนาะใส่ประมาณนี้ใส่ก้อนนึงค่ะเพราะว่ามัน เป็นกระเทียมเหมือนคล้ายๆกระเทียมสดมากกว่า แล้วก็ นี่ค่ะใส่ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนะคะมันน่าจะอร่อยเนาะ แล้วก็ พริกค่ะ พริก นี่เป็นพริกทอดนะคะ โอเคค่ะ ต้องใส่น้ำตาล ใส่มะนาวอีกนิดนึงค่ะแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใส่มะนาวเข้าไป น้ำส้มก็มันเผ็ด วันนี้รู้สึกจะเผ็ดค่ะ มาค่ะทานเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ดูมันน่ากินไหมคะดูค่ะ นี่เส้นบุกค่ะ เส้นบุก นี่นะคะมาค่ะมา รับประทานกันเลย เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจพี่มาดามนะคะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ รอดูคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย บ๊ายบายค่ะ